ก่อนอื่นเลยก็ตั้งชื่อ Skeleton เพชรจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งชื่อที่ได้ไลค์เยอะที่สุดก็คือ Skeletite ส่วนชื่ออื่นๆที่แนะนำเข้ามาผมจะตั้งให้ม้ากระดูกนะครับ ทีนี้ก็ตามสคริปต์ระหว่างตอนที่ 4 กับตอนที่ 5 ผมไล่ทุบบล็อกอาชีพของชาวบ้านแล้วก็วางใหม่ เพื่อที่จะทำให้พวกเขาขายของที่ผมต้องการ ผมเริ่มจากชาวบ้านที่ทำอาชีพเกษตรกร ซึ่งผมต้องการที่จะให้พวกเขารับซื้อแครอทและมันฝรั่ง ส่วนนักบวชผมต้องการที่จะให้พวกเขาขาย redstone กับ lapis lazuli ซึ่งพวกเขาขายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องทุบบล็อกอาชีพมาถึงบรรณารักษ์ อันนี้ทุบยาว ผมอยากให้บรรณารักษ์ขายหนังสือร่ายมนต์แจ่มๆนะครับ ซึ่งคนแรกที่ขายแจ่มๆก็คือหนังสือ Protection 4 คนที่ 2 ขาย Mending นี่เป็นบรรณารักษ์ Mending คนแรกเลยนะครับ ไม่เคยมีมาก่อนเลย ต่อไปแจ่มๆคนที่ 3 ขาย Unbreaking 3 คนที่ 4 ขาย Substitute Silk Touch คนที่ 5 Sweeping Edge 3 คนที่ 6 Fortune คนที่ 7 Power 5 คนที่ 8 Sharpness 4 คนที่ 9 Smite 5 คนที่ 10 Sharpness 5 ขายถูกกว่า Sharpness 4 อีก <laughs> จริงๆ ผมยังขาดบรรณารักษ์ที่ขาย Efficiency กับ Feather Falling อยู่ แต่เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันครับ ตอนนี้ผมสมควรที่จะมี Chest Plate ดีๆ อีตอน ถอนออกใส่เอง โยนทิ้งไป อันนี้ดีกว่า <laughs> ฮิต่อไปครับ ใส่ไว้ใน Ender Chest ต่อไปก็ Ender Pearl ดินปืน อ้อย จริงๆ เราก็พร้อมที่จะสู้กับมังกรแล้วนะครับ แต่ผมอยากได้น้ำตาของแก๊สมาก่อน ครบแล้วปุ๊บ เอาไปใส่ Ender Chest แล้วก็เอายา Regeneration กับ Strength ไปด้วย พร้อมยิ่งกว่าพร้อมครับ นี่ธนงฟ้านะครับ อาจจะเคยเห็นกันผ่านๆในคลิปกันก่อน เขาจะพาเราไปหา Stronghold ครับธนงฟ้าพาเราไป ธนงฟ้าพาเราขึ้นบันได
ใครวางไว้วะ
ธนงฟ้านั่นมันตัวอะไร โอ้ต้องไปแล้วครับธนงฟ้า โอ้ อู้
โอ้
อาฮ่าในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ อู้เลเวลเอาละครับทีนี้ก็ อาฮ่าผมจะกินยาก่อนไปนะครับเผื่อมีอะไรผิดพลาด โอ้ ผมเกิดบนคอรัสนะครับ ซึ่งถือว่าไม่แย่เลยเพราะว่าไม่อันตราย แต่ก็ไม่ได้ดีเพราะว่าไม่มี End City อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ เราก็เลยต้องสร้างสะพานข้ามเกาะนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดใน Minecraft เลยครับ ถึงแม้ว่าความอันตรายมันจะคุ้มกับสมบัติอันล้ำค่าที่รออยู่ แต่มิติ The End มันไม่มีอะไรสวยๆงามๆเลยครับ ตอนที่หามันน่าเบื่อน่าเบื่อ แต่ตอนที่เจอมัน โอ้ เจอแล้ว มันดีใจมากครับ จนกระทั่ง เดี๋ยวนะ นั่นมันตรงที่ Elytra อยู่นี่ ตอนนั้นผมรู้สึกผิดหวังมากครับ แต่ End City ก็ยังมี shulker ให้ผมอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจต่อบล็อกไป End City อยู่ดี และมันเป็นการตัดสินใจที่ดีมากครับ หืม <gasps> ใช่ครับ Elytra มันยังอยู่ แต่ว่าการที่มันอยู่แบบนั้นแปลว่ามันสามารถ despawn ได้ ผมก็เลยรีบต่อบล็อกไปเลยครับ แต่ตอนนั้นผมอาจจะรู้สึกว่ามันเร็วไม่พอ ผมก็เลยโยน Ender Pearl ไปเลยครับ โอ้ทำแบบนั้นทำไมวะเนี่ย ใส่เลยทีนี้ก็ปล้นสมบัติกันดีกว่าครับ ถึงเวลาออกล่า shulker แล้วครับ ผมจะเก็บพวกนี้ไว้ทำฟาร์มทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมกลับบ้านก่อนดีกว่า โอ้ย อือหือ โอ้โห เฮ้ย เราก็แม่นเหมือนกันนี่หว่า เอาละครับ ต่อไปก็คือใจความหลักของวิดีโอ นั่นก็คือฟาร์ม Enderman ซึ่งวัสดุที่ผมจะใช้สร้างก็คือขนแกะ เพราะฉะนั้นฟาร์ม ก่อนอื่นเลยผมก็ผสมพันธุ์แกะนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ขนแกะเยอะพอสมควร ซึ่งผมใช้ข้าวสาลีไป 128 ต้นในการผสมพันธุ์นะครับ นั่นหมายความว่าผมได้แกะมาเพิ่ม 64 ตัว หลังจากนั้นผมก็ไปเด็ดดอกไม้มาย้อมสีขนแกะ จากจำนวนของดอกไม้ที่ผมใช้ไป ผมก็นับได้ว่าผมมีแกะ 111 ตัวนะครับ แล้วผมก็ย้ายแกะไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเพื่อที่จะเริ่มทำฟาร์ม มีแกะบางส่วนหลุดไปได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็อยู่ในรั้วแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะสร้างฟาร์มกันเลย เริ่มจากการหาวัสดุสร้างฟาร์ม สิ่งแรกที่ผมต้องการก็คือ Observer ซึ่งใช้ควอตซ์ในการ craft ทำให้ผมต้องไป Nether นอกจากควอตซ์แล้วก็ต้องใช้ redstone ด้วย ผมก็เลยไปแลกกับนักบวช หลังจากนั้นผมก็ไปฟาร์ม skeleton เพื่อที่จะเอาธนูมา craft dispenser ตัดไม้มา craft หีบ หยิบเหล็กมา craft hopper รางรถไฟ hopper minecart และกรรไกร ขุดทรายมาเผาเป็นแก้ว แล้วเราก็พร้อมที่จะสร้างแล้วครับ ผมจะสร้าง 5 แถวนะครับ แต่ละแถวจะมีแกะ 20 ตัว นั่นหมายความว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วฟาร์มผมจะมีแกะ 100 ตัวผลิตขนแกะ และเมื่อสร้างเสร็จแล้วผมก็ โอเค 6 ชั่วโมง ผม AFK อีกรอบแต่ครั้งนี้มานั่งดูแล้วเห็นว่าช่วงกลางคืนฟาร์มไม่ทำงานเพราะว่าหญ้าไม่ยอมแพร่นะครับผมก็เลยเอาคบเพลิงไปแปะเพราะผมจำได้ว่าหญ้าจะไม่แพร่ถ้ามีแสงไม่พอและนั่นก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมได้ผลผลิตน้อยกว่าที่ควรนะครับหลังจากที่ผมแปะไฟแล้วฟาร์มก็ทำงานช่วงกลางคืนได้แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันทำงานได้ไม่ดีเท่าตอนกลางวันนะครับผมก็เลยตัดสินใจนอนข้ามช่วงกลางคืนดีกว่าแต่ AFK อย่างเดียวมันก็น่าเบื่อผมก็เลยไปทำฟาร์มพืชผักแล้วก็ผสมพันธุ์แกะที่เหลืออยู่ในรั้วพร้อมกับย้อมสีใหม่ให้ด้วยแล้วก็ตัดแล้วระหว่างที่ผมกำลังวุ่นกับแกะก็มี drown โยนตีศูนย์ใส่ผมด้วยนะครับผมรู้สึกกลัวก็เลยหยิบโล่มากันแล้วก็ป้าบตีศูนย์ drop ผมขี้เกียจรอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้แค่ไหนก็แค่นั้นก่อนแล้วกัน ตอนนี้ของผมเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปสร้างกันดีกว่า บินทะลุมิติ ตอนนี้ก็เหลือแค่เอา Endermite ไปใส่ไว้ตรงนั้นนะครับ แต่เราจะยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าเราจะสร้างสิ่งที่อยู่ใน thumbnail ก่อน ซึ่งนั่นก็คือมินเนี่ยน และนี่ก็คือโครงขั้นแรกนะครับ ต่อไปก็ทำให้โครงมันชัดขึ้น โครงขั้นที่2เสร็จแล้ว แต่มันดูเหมือนตะกร้าอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะโปะให้มันเต็มนะครับ เมื่อกี้ผมพักการสร้างไปตัดคลิปมาครับ แล้วผมก็ได้รับรู้ว่าผมสร้างผิด <laughs> มินเนี่ยนมันตัวเรียบมันไม่ได้ตัวนูนแบบนี้ ทีนี้ผมจะต้องเคลียร์บล็อกที่ผมวางไปแล้วเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเราต้องการ Enchant Efficiency แล้วครับ ไปลบล้างความผิดของเรากันครับ และลบล้างความผิดคือสิ่งที่ผมทำจนกระทั่งกรรไกรผมจะพังแล้วครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะสร้างฟาร์ม Enderman ให้มันเสร็จไปเลยนะครับ ผมจะได้ใช้มันซ่อมกรรไกร ไม่อย่างนั้นผมก็ต้องกลับไปซ่อมที่บ้านตลอด ฟาร์มไม่ทำงานครับ เพราะ เฮ้ ออกไป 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 ออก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 ไป เสร็จแล้วครับ สะดวกจริงๆครับฟาร์มนี้ และนี่ก็คือผมที่กำลังซ่อมแซมอุปกรณ์และ enchant กรรไกรเพิ่มอีก 3 อันนะครับ ตอนนี้ฟาร์มยังใช้ได้ไม่เต็มที่เพราะว่าผมยังลบความผิดไม่หมด แต่มันก็พอแล้วสำหรับตอนนี้ครับ ทีนี้ก็ลบความผิดกันต่อ เฮ้ เย้เย่ทีนี้ก็สร้างต่อได้แล้วครับ เรียบร้อย ต่อไปก็แขน ตา ปาก กางเกง แล้วก็เท้านะครับ อาจจะมีผมด้วยนิดหน่อย ตอนนี้ผมมีขนแกะสีขาวสำหรับตา แล้วก็ขนแกะสีดำสำหรับเท้ากับมือแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังขาดบล็อกสำหรับกางเกง แว่น แล้วก็ด้านในของปากอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหา ซึ่งอย่างแรกที่ผมจะเอาก็คือน้ำแข็งนะครับ ผมจะใช้มันสร้างยีนของมินเนี่ยน ผมได้ packed ice มาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ที่นี่ไม่ค่อยมีน้ำแข็งธรรมดา เพราะฉะนั้นผมว่าเรามาทำฟาร์มน้ำแข็งกันดีกว่า ผมเตือนก่อนเลยนะครับว่าฟาร์มน้ำแข็งมันจะทำให้ biome ที่สวยงามวันนี้ดูแย่ลงมากๆ <laughs> แต่ผมวางแผนว่าในตอนหน้าๆผมจะมาสร้างอะไรสักอย่างปิดฟาร์มไว้นะครับ มันจะได้ดูดีเหมือนเดิม หรือยิ่งกว่าเดิมก็ได้ โอเคครับ เราได้น้ำแข็งมาอย่างละ shulker แล้ว ต่อไปก็ขนแกะสีฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราก็เด็ดดอก cornflower ก่อน แล้วก็แบ้วแบ้วทีนี้ผมก็ย้อมสีแล้วก็ตัดขนแกะเป็นเวลานานกว่าที่มันควรจะเป็นครับ ต่อไปก็รองเท้ากับถุงมือ ซึ่งเรามีขนแกะสีดำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถุงมือกับรองเท้าของมินเนี่ยนมันทำมาจากวัสดุที่ค่อนข้างเงา เพราะฉะนั้นเราใช้แค่ขนแกะสีดำไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าผมจะใช้ blackstone นะครับ เพราะว่าสีมันอ่อนกว่าขนแกะนิดนึง ต่อไปก็แว่นซึ่งผมจะใช้บล็อกเหล็กในการสร้างนะครับ ว่าแต่ทำไมมันไม่มีโกเลมหล่นลงมาเลยอะ โอ้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสำหรับผมในอนาคตตอนนี้ผมจะต้องหาบล็อกมาสร้างปากของมินเนี่ยน เอ้าชิบหายหมดเลยผมอยากคราฟสีมาเจนต้าด้วย ช่างมันก่อนแล้วกันครับเบี่ยงเบนความผิดพลาดไปที่การสร้างแขนมินเนี่ยนแต่ หมด เราต้อง AFK อีกรอบแต่ก่อนที่จะ AFK ผมก็ต้องย้อมสีขนแกะให้มันดำก่อนนะครับแล้วผมก็เปลี่ยนวิธีลำเลียงขนแกะของฟาร์มนิดหน่อยเผื่อว่ามันจะช่วยเรื่อง lag เพราะว่าการที่มี hopper minecart เยอะๆมัน lag มากเลยครับแต่หลังจากนั้นผมก็ AFK แบบปกติมาผมจะรีบสร้างแล้ว สวัสดีครับผมมารบกวนทำแลบผมแค่อยากให้ทุกคนดูเฉยๆครับว่ามันสร้างยากแค่ไหนไม่ใช่เหตุผลใดนอกจากมองไม่เห็นครับ <laughs> ต่อไปก็ตากับแว่นครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะใช้แค่บล็อกเหล็กในการสร้างแว่นนะครับ แต่คิดไปคิดมาถ้าเราใช้บล็อก2ชนิดมันจะสวยกว่า ผมก็เลยเลือกที่จะใช้หินเรียบด้วยนะครับ และนอกจากที่มันจะสวยขึ้นแล้วมันก็ถูกด้วยนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดผมใช้แค่บล็อกเหล็กในการสร้างเนี่ย โอ้โห ผมจะต้องสร้างฟาร์มเหล็กใหญ่แค่ไหน แว่นดูหนาเป็นนิดนึงนะครับ แต่ช่างมันก่อน เดี๋ยวสร้างเสร็จทั้งหมดแล้วค่อยดูรวมๆอีกทีนะครับว่าต้องแก้ไหม ตอนนี้ก็สร้างปากกันก่อน ปากที่ทำให้ผมต้องไปขุดดินเหนียวอีกรอบ <laughs> ตอนนี้เราสร้างปากเสร็จแล้วครับ แต่ว่า มินเนี่ยนหิวครับ ต่อไปก็สุดท้ายแล้วครับ กางเกงและรองเท้า น้ำแข็งหมด เย้ เสร็จแล้วครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมสร้างอะไรแบบนี้ใน Minecraft เลยนะครับ นานแต่ก็สนุกอยู่ บางช่วง <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าผมจะสร้างแว่นใหม่ แต่ตอนนี้ผมว่ามันก็ดูโอเคนะครับ ทุกคนคิดยังไงกับบ๊อบครับ เขาดูโอเคไหมแล้วก็ผมไม่ชอบดีไซน์น้ำลายเยิ้มนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นน้ำลายท่วมปากแทน <laughs> ทีนี้ผมรู้สึกข้องใจกับภายในนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอทุกคนสร้างต่ออีกนิดนึงนะครับ สัญญาว่าไม่นาน ทีนี้ผมก็พูดได้เต็มปากแล้วครับ ผมสร้างฟาร์ม Enderman และมินเนี่ยนเสร็จแล้ว ต่อไปก็ตามธรรมเนียมของคลิป hardcore ของเรานะครับ มาดูว่า EP นี้เราจะต้องหาอะไรกัน ซึ่งเหมือนเดิมครับ ผมจะภาวนาให้หาอะไรง่ายๆ <laughs> โอ้เกาะทอง 500 ชิ้นนะครับ ผมไม่มานั่งขุดทองแน่นอน เพราะฉะนั้นฟาร์มทอง เยี่ยม นี่คือการสร้างฟาร์มทองครั้งแรกของผมเลยนะครับ ก่อนที่จะมาทำ YouTube ผมก็มีโลก hardcore อยู่ 3-4 โลกนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยสร้างฟาร์มทองเลย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะสร้างฟาร์มทอง สร้างเสร็จแล้วก็ AFK ครับแหม่ EP นี้เรา AFK กันเยอะจริงๆ เสื้อเกราะทอง 500 อัน โยนใส่ลาวา ปกติเราก็จะจบคลิปหลังจากที่หาของสำเร็จนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะปราบ Ender Dragon อีกครั้ง